ไม่ใช่แค่คนที่เลือกบ้าน แต่บ้านก็เลือกคน เห็นด้วยอย่างยิ่งครับว่าการหาบ้านดีๆสักหลังเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลย กว่าจะหาแบบบ้านที่ชอบ กว่าจะหาทำเลที่ใช่ ไหนจะเรื่องราคา ไหนจะเรื่องสินเชื่ออีก บางคนยังไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหนดี และวันนี้ผมมี 3 ขั้นตอนง่ายๆในการหาบ้านมานำเสนอ เพื่อช่วยการหาบ้านของเรานั้นสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับ ขั้นตอนที่ 1 มองหาแบบบ้านจากเพจหรือเว็บไซต์ที่มีโครงการอยู่ในพิกัดหรือจังหวัดที่เราต้องการนะครับ แต่ต้องเป็นเพจหรือเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ ในส่วนนี้เนี่ยเราสามารถสังเกตจากความเคลื่อนไหวของเพจ การอัปเดตข้อมูลสินค้า การลงรูปการปฏิบัติงาน การบริการต่างๆ จะช่วยยืนยันตัวผู้ขาย และทำให้ผู้ซื้ออย่างเรารู้สึกมั่นใจมากขึ้นครับ ขั้นตอนที่ 2 สอบถามข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับบ้าน และพิกัดที่เราสนใจ จากนั้นให้ทำการนัดหมายลงสำรวจพื้นที่โครงการจริง ๆ ด้วยตัวเองทุกครั้งนะครับ เพราะนอกจากเราจะได้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นแล้ว เรายังจะได้ใช้ความรู้สึกในการสัมผัสบรรยากาศทั้งนอกบ้านในบ้านด้วยตัวเอง และยังได้สำรวจสภาพแวดล้อมว่าเป็นยังไง เช่น ถนนหนทาง ร้านสะดวกซื้อ โรงพยาบาล หรือสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่จำเป็นต่อวิถีชีวิตของเราครับ ขั้นตอนที่ 3 อย่ากลัวหรือเขินอายที่จะนัดพนักงานโครงการให้พาเยี่ยมชมบ้านด้วยกันนะครับ เพราะในฐานะของลูกค้าเนี่ยเราจำเป็นที่ต้องได้รับข้อมูลอย่างถี่ถ้วน เพื่อประกอบการตัดสินใจที่ถูกต้อง พนักงานยังจะช่วยเราในการเปรียบเทียบราคาบ้าน เปรียบเทียบพิกัดบ้าน รวมถึงพูดคุยสอบถามปัญหาต่างๆของเรา เพื่อให้เราได้บ้านที่ตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของเรามากที่สุดครับ และสุดท้ายนี้พิเศษสำหรับลูกค้า WARMHOME ของเราทุกท่านนะครับ เรายินดีให้คำปรึกษาทั้งเรื่องบ้าน และเรื่องสินเชื่อธนาคาร รวมถึงบริการเดินเรื่องสินเชื่อกับธนาคารแบบไม่คิดค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว พูดมาขนาดนี้แล้วรีบทักมาเถอะครับ WARMHOME ยินดีให้บริการ